เปิดเลเซอร์รัสเซียใช้กลางสนามรบยูเครน เจาะเกราะทะลุเป่าโดรนร่วงใน ห้า วิ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลก สถานการณ์ล่าสุดในศึกตัวแทนยูเครน เซเลนสกี้กำลังเจอการบีบ ถูกบีบให้ลงจากเก้าอี้นะคะ หนักทีเดียว ทั้งท่าทีของสหรัฐท่าทีของสหราชอาณาจักร ส่งสัญญาณชัดจะเปลี่ยนผู้นำยูเครนแน่นอน เพราะมีการเรียกตัวตึงตัวเต็งไปพูดคุยนอกรอบ เซเลนสกี้ไม่รู้ แต่รู้จักศึก ขณะที่รัสเซียยังคงรุกหนักที่แนวหน้า ไม่สนคำขู่ทรัมป์นะคะ ที่ยื่นคำขาดเส้นตายให้เวลาปูตินแค่ สิบถึงสิบห้า วัน ต้องหยุดยิง ปูตินไม่สนหรอก ผู้ช่วยปูติน อดีตประธานาธิบดีออกมาฟาดใส่ทรัมป์กันหมด ทรัมป์มีสิทธิ์อะไรมากำหนดเส้นตาย มันเป็นความเคยชินค่ะ ทำตะวันออกกลางก็ทำแบบนี้ ทำที่ยุโรปก็ทำแบบนี้ แล้วก็มาทำแบบนี้ที่ประเทศไทยด้วย ล่าสุดรัสเซียเปิดตัวอาวุธเลเซอร์ในสนามรบยูเครน สามารถเจาะทะลุยานเกราะ สอยโดรนยับได้ในระดับ หนึ่งถึงห้า วินาทีเท่านั้นนะคะ บางงานถ้าเดียวๆตอนหนึ่งเนี่ย หนึ่งวิเท่านั้นเสร็จ แต่ถ้ามาเป็นฝูงอาจต้องใช้เวลาถึง ห้า วิ ห้า วินะคะ ก็พริบตายังไม่ทันเลย รัสเซียเป็นผู้นำในการพัฒนาระบบอาวุธเลเซอร์เชิงทดลอง อันนี้มีใช้มาตั้งแต่ช่วงสงครามเย็นด้วยซ้ำ ใช้ระบบทั้งบนพื้นดิน บนอากาศทางทะเลและในอวกาศ รัสเซียมีเลเซอร์ประเภทนี้กว่าครึ่งโหล ทั้งชนิดและรูปแบบนะคะ และยังมีการนำระบบเหล่านี้ไปใช้จริงในหลายระบบรวมถึงระบบต่อต้านดาวเทียมพิสัยไกลพิเศษอย่าง Peresvet Peresvet นี่ทางตะวันตกไม่ค่อยเชื่อค่ะ แต่รัสเซียเอามาใช้แล้วจริงๆในสนามรบยูเครนด้วย เลเซอร์ต่อสู้ตัวใหม่ที่ใช้ได้แล้วในสนามรบยูเครนอีกตัวคือโพซอกค่ะ แปลว่าไม้เท้า อาวุธเลเซอร์ใหม่ตัวนี้ของรัสเซียได้ทำการทดสอบว่าประสบความสำเร็จแล้ว และนำมาใช้ในสนามรบจริงได้ สามารถละลายเกราะเหล็กหนา สิบ มิลลิเมตรจากระยะไกล ร้อย เมตร จากการทดสอบก่อนหน้านี้ได้ใช้ทำลายเครื่องยนต์โดรนที่ระยะ ห้าร้อย เมตร ในเวลาเพียง หนึ่ง วิค่ะ เรียกว่ามาใกล้ๆก็แวบเดียวไม่ทันกระพริบตา เมื่อปรับแต่งให้เหมาะกับระบบการต่อสู้แล้ว อาวุธเลเซอร์ จะทำให้โดรนของยูเครนและนาโต้ ที่ได้รับการปกป้องหนักที่สุดตกอยู่ในความเสี่ยงต่อแพลตฟอร์มป้องกัน ยู เอ วี ใหม่ตัวนี้แน่นอน โพซอกมีลักษณะเด่นอะไรบ้าง มาดูกัน กำลังขับเคลื่อนประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลวัตต์ ระยะสูงสุดนะคะ เจ็ด กิโลเมตร เมื่อเทียบกับระบบยิงแบบ optical หรือ หนึ่ง กิโลเมตร หากเทียบเป้าหมายที่เป็นรถหุ้มเกราะ ความเข้มข้นของอาวุธเลเซอร์ทั้งหมดจะลดลงหากระยะไกลออกไป เนื่องจากการกระเจิงของชั้นบรรยากาศ อันนี้เป็นศัพท์ทางอวกาศเขานะคะ ยิ่งไกลแน่นอนมันกระเจิงมันกระจาย แต่ถ้าใกล้เรียกว่าแวบเดียวทะลุ การกำหนดเป้าหมาย ใช้การนำทางด้วยแสงไฟฟ้า ความเป็นไปได้ในการรวมการติดตามด้วยความช่วยเหลือจากปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ คือล็อกเป้าด้วย เอ ไอ นั่นแหละ ระบบระบายความร้อนนี้น่าจะระบายด้วยของเหลวค่ะ นักพัฒนาบอกว่าสามารถทำลายเป้าหมายได้หลายสิบเป้าหมายโดยการชาร์จครั้งเดียว คือก่อนออกรบชาร์จครั้งเดียว ลุยเป็นหมู่ โดรนหมู่เสร็จ รัสเซียมีตัวก่อนหน้านี้ที่เป็น เอ่อ ไม่ใช่เป็น เอ ไอ นะคะ ก็คือ Panzer อันนั้นก็ยิงโดรนกลุ่มหมู่ แต่ตัวนี้อาวุธเลเซอร์ใหม่ล่าสุด ยิงทั้งเดี่ยวยิงทั้งหมู่ ใช้เวลาแค่ หนึ่งถึงห้า วิเท่านั้น การเข้าถึงเป้าหมายล่ะ สามารถติดตั้งบนยานเกราะได้ โดยเป็นปืนเลเซอร์ต่อต้านโดรนแบบพิเศษ บริษัทเลเซอร์บาร์ซึ่งเป็นผู้พัฒนาโพซอกนี้เขาสัญญาว่าจะส่งล็อตใหญ่ big lot อะให้กองทัพ สัญญาว่าจะนำส่ง big lot ใหญ่ให้กับกองทัพนะคะ ได้ใช้ในช่วงปลายเดือนสิงหาคม โดยกำหนดเป้าหมายทำลายโดรน รุ่นลิวตี้พิสัยไกล อันนี้ของยูเครนทำนะคะ แล้วก็ใช้โจมตีรัสเซียบ่อยๆ โดยกำหนดเป้าหมายทำลายโดรน รุ่นเลวตี้พิสัยไกลของยูเครน ยูเครนทำเองผลิตเองนะ ใช้ในการโจมตีรัสเซียหลายครั้ง รวมถึงเป้าหมายที่ยิงตกได้ในระยะสูงสุด หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร นักวิเคราะห์ทางการทหารของรัสเซียนะคะ อเล็กซานเดอร์ อัตโมนอฟ เขาอธิบายให้สื่อรัสเซียนะ สปุตนิก เขาบอกว่าอาวุธเลเซอร์ สามารถแสดงอัตราการยิงที่ดีกว่า และหลบเลี่ยงได้ยากกว่าขีปนาวุธมาก มันมีประสิทธิภาพมากกว่าในแง่ของต้นทุนและอัตราการยิง ขึ้นอยู่กับลักษณะของเป้าหมายที่คุณต้องการโจมตี และในแง่ของเวลาที่ใช้ในการโจมตีเป้าหมาย แม่นยำใช้เวลาน้อย ปัจจุบัน รัสเซีย สหรัฐอเมริกา และจีน ต่างดำเนินโครงการอาวุธเลเซอร์ด้วยกันทั้งสิ้นนะคะ แต่เมื่อพูดถึงอาวุธเลเซอร์ที่เป็นรูปธรรม ใช้งานได้จริงและใช้แล้ว มีเพียงรัสเซียเท่านั้นล่ะค่ะที่สามารถนำเสนอหลักฐานที่เป็นรูปธรรมได้ว่ามีการใช้ในสนามรบแล้ว อาทามอนอฟกล่าวว่าสหรัฐทำการทดสอบในมหาสมุทรอินเดียเมื่อเร็วๆนี้ เลเซอร์ของสหรัฐมีประสิทธิภาพต่ำในการทดสอบในหมอกน้ำภายใต้สภาพอากาศที่เลวร้าย นั่นคือสหรัฐยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ สรุปก็คือคู่แข่งจากตะวันตกของรัสเซียนั้นยังไม่สามารถนำอาวุธเลเซอร์มาใช้ได้จริง ในขณะที่รัสเซียกำลังพัฒนาอาวุธเลเซอร์ทางการทหารที่มีความก้าวหน้าและอันตรายถึงชีวิตมากขึ้นตลอดเวลาเลย และก็ได้นำมาใช้แบบจับต้องได้แล้วด้วย เซเลนสกี้เพิ่งลงนามไฟเขียวให้ห้าบริษัทโดรนของสหรัฐมาตั้งโรงงานผลิตโดรนในยูเครนนะคะ แต่รัสเซียก็เปิดตัวอาวุธเลเซอร์ตัวใหม่ จัดไว้ให้เพื่อต้อนรับโดรนถ้าจะมาเยือนโดยเฉพาะ และก็ยังเปิดโรงงานลับเมื่อก่อนนะลับค่ะ ตอนนี้ไม่ลับเพราะเปิดโชว์ ถ่ายภาพโชว์ด้วย เปิดโรงงานลับที่ซุ่มพัฒนา ผลิตโดรนจำนวนมากให้ดูชมเป็นครั้งแรก เหมือนจะส่งสัญญาณบอกนาโต้ว่ารัสเซียพร้อมแล้ว มีของไว้ต้อนรับแล้วด้วย ทั้งกองทัพโดรนรุ่นไฮเทค และอาวุธเลเซอร์ที่สามารถกำจัดโดรนฝูงได้อย่างชะงัดในชั่วพริบตา สงครามโดรนมาแน่ และรัสเซียพร้อมลุย